มาที่หาดใหญ่กันหน่อยเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมยังจัดงานไปจนกระทั่งถึงวันที่
ค่ะ อ๋อ
5 กุมภาพันธ์เราเอาภาพบรรยากาศในช่วงของวันเปิดงานเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็บรรยากาศในช่วงค่ำคืนที่ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
คลาคล่ำไปด้วยผู้คนจริงๆครับคุณผู้ชม
คือคนเยอะทุกคืนค่ะนับตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของการจัดงานนะคะของเทศกาลตรุษจีนที่นี่ซึ่งคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปต้องรีบไปเลยนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยเขามีการขนเอาทัพศิลปินอย่างคืนนี้เนี่ย
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
บอกคุณผู้ชมเลยละกันสิงโตเดอะสตาร์ค่ะใครที่เป็นแฟนของ
ครับ
น้องหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเนี่ยต้องไปเลยคืนนี้
ครับ
3 กุมภาพันธ์จะเจอกับ สิงโตเดอะสตาร์ส่วนถ้าเป็นคืนวันที่4วันที่5คุณไพศาลบอกล่วงหน้าแล้วละกันในโปรแกรม
พบใครพบใคร
4 กับ 5 จะเจอกับชุดการแสดงจากวัฒนธรรมของประเทศจีนค่ะที่จะมาเปิดการแสดงที่หอประชุมโรงเรียนศรีนครมูลนิธิก็คือคืนวันที่
ครับ
4 คืนวันที่ 5 ก็บอกว่ากันว่าชุดกายกรรมเนี่ยโอ้โหมากมายเลยต
ครั้บ
องไปเชิญเลยค่ะเพราะว่าเขามาจากต้นตำรับเขาเลย
ครับหาดใหญ่ Chinese New Year Festival 2014 จัดที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธิครับจัด 31 มกราคมไปถึง 5 กุมภาพันธ์ครับใครที่ยังไม่ได้ไปฉลองตรุษจีนแนะนำเลยครับที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธิเรามีเสียงพูดคุยกับคุณภานุวรมิตรครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานหาดใหญ่วิเคราะห์ประเมินภาพรวมคร่าวๆของการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้เป็นยังไงไปลองฟังเสียงคุณภานุดูครับ
ค่ะ
คือปีนี้เราต้องยอมรับนะครับเรื่องสถานการณ์การท่องเที่ยวนิดหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์บ้านเมือง เรื่องของระเบิดที่ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็ส่งผลกระทบพอสมควรสำหรับหาดใหญ่เองด่านนอกเองนะครับปีนี้ถ้าที่เราตรวจสอบตามโรงแรมต่างๆเนี่ยปีนี้ไม่เต็มนะครับหาดใหญ่ไม่เต็ม แต่ว่าก็พรุ่งนี้อาจจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับคาดว่าปีนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาหาดใหญ่เนี่ยไม่ถึง 10,000 คนนะครับในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับถ้าที่สอบถามจากผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็ลดลงประมาณ 20-30% นะครับนักท่องเที่ยวที่โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียที่ลดลงไปนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่มีปัญหานิดนึงเราก็ต้องยอมรับนะครับในตรงจุดนี้นะครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าใครยังไม่ได้ไปต้องรีบไปเลยค่ะเพราะงานจะเหลือคืนนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้เท่านั้น
ครับ ครับ